มีมาออกรายการเป็นยังไงบ้างอยากจะพูดอะไรบ้างคือคืออยากจะร้องให้ฮะเมื่อวานเนี้ยรายการหนึ่งอ่ะพิธีกรชื่อดังเขาบอกว่าคนแบนฉันทั้งประเทศเพราะฉันไม่เปลี่ยนสันดานคนจะแบนแต่วันนี้ฉันมาเนี่ยแล้วฉันเห็นพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยฉันฉันดีใจมากค่ะฉันไม่ได้โดนแบนค่ะฉันดีใจฉันยังมีทางเดินอยู่ใน ประเทศนี้นะคะขอบคุณพี่พี่น้องน้องสื่อมวลชนทุกท่านที่เมตตาฉันนะคะที่ให้โอกาสฉันได้มายืนอยู่ตรงนี้ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะเราโดนมาเยอะเหมือนกันใช่ไหมกับกับสิ่งที่เราได้ทําออกไปมันก็เป็นผลที่เราให้เราทำไม่งั้นย้อนจาอไปแม่การเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมีการเตรียมกันไหมหรือว่าเขารู้แบบไหมว่าเราจะทำพฤติกรรมแบบนี้หรอาดิฉันเป็นเหยื่อค่ะท่าน คือเป็นเหยื่อเพราะว่าตอนที่เล่นกันน่ะเราเป็นแขกรับเชิญเราไม่ใช่เจ้าของรายการเขาบอกว่าเป็นแพดพีอาร์ฉันไม่ได้ทำพวกคุณทําค่ะนะคะเพราะฉันถูกเชิญไปในฐานะแขกรับเชิญแล้วขณะนั้นที่ฉันแต่งหน้าอยู่เนี่ยยังแต่งไม่เสร็จเลยนะคะมดดําเออคนที่ขายอัตยามกับแพรรี่เขาเดินเข้ามากับทีมงานอ่ะสิบกว่าคนมีทั้งมือถือทั้งกล้องใหญ่แล้วก็เข้ามาเราก็เล่นกับเขาเขาก็มีด่าดีฉันว่ามึงอ่ะเอากระเทยทําหัวเราก็ไม่โกรธ มึงไปขายอาหารเสริมให้มึงได้ก่อนกูขายน้ำพิกเราก็ไม่โกรธเพราะเราถือว่ามันคือการแสดงนะคะท่านแล้วก็บอกว่าโอ้ยรูปร่างมึงอย่างนี้เหรอกูเห็นแล้วกูก็ไม่เอาเราไม่มีอารมณ์เราก็ไม่โกรธคือเราหยอกล้อ,อเล่นไงแต่คลิปเหล่านั้นไม่ได้ออกสู่สายตาท่านสื่อมวลชนหรือว่าสาธารณชนหรือในโซเชียลได้เกิดมีแต่คลิปที่เขาตัดต่อเพราะดิฉันไม่ได้ขายเ,เป็นคอนเทนต์ของพวกเขาค่ะท่านตอนนั้นเป็นคลิปไลฟ์สดใช่หรอ ก็พวกเขาทาไม่ใช่ดิฉันทำดิฉันไปในฐานะแขกรับเชิญนี่ค่ะท่านแสดง้แม่ยืนยันว่าถูกเป็นการแสดงค่ะท่านจัดเซตหรอมีคนบอกให้แม่ทําไม่มีค่ะก็คือว่ามันไม่มีสคริปไม่มีอะไรเขาเข้ามาก็เล่นกันหยอกล้อกันไปเข้าว่าดิฉันเราก็หยอกล้อ <c oughs> ทีมงานก็หัวเราะกันหมดเลยค่ะเสร็จแล้วเขาเขาเสร็จเขาก็กลับไปถ่ายของเขาเราก็นั่งแต่งหน้าจนเสร็จทีมงานก็มาเรียกไปเข้าฉาก <c oughs> เข้าไปก็คือไปเล่นกับเขาถ้าท่านเห็นอีกคลิปหนึ่งที่มีมีเต้นเพลงเด็กวัดนะ่ะ ก็คือพวกเขาก็เปิดเพลงให้เราฟังแล้วก็แบบเต้นคุยกันสนุกสนานไม่มีอะไรแล้วหลังจากที่ว่ากระชากวิกนั้นน่ะเขาก็ไม่ได้ร้องไหงน้นะโกหกบอกว่าร้องไห้ไม่จริงค่ะไม่มีเลยเพราะว่าเข้าไปในห้องน้ำแค่หนึ่งนาทีก็ดึงลงมามันเป็นที่คอเป็นตะขาดึงลงมาก็จบแล้วดึงมาตรงเนี้ยก็จบละแล้วก็เสร็จแล้วเข้าไปในห้องก็ตะโกนเลยปะน้ำหอมมาดามฟินแล้วก็เดินออกไปทายโฆษณาชิ้นหนึง่งแค่หนึ่งนาทีเหรอครับเป็นไปได้หรือคะท่าน มันเป็นไปไม่ได้มันตองเข้าไปอีกห้องหนึ่งไงเพราะฉันนั่งไอห้องเนี้ยมันบอตะโกนน้ำห้องมาเดินฟินแล้วก็เดินออกไปขับรถออกไปเลยพอดีลูกน้องฉันขับรถไปต้องไปเลื่อนรถให้มันไงท่านแม่ยืนยันแม่เห็นกับตาว,ว่าแพรลี่ไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้ร้องไห้แล้วเข้าไปในห้องน้ำบอกห้านาทีก็ไม่มีหนึ่งนาทีแล้วหลังจากนั้นนโมดดํายังพาดิฉันไปไหว้พระพิคเนศไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมแล้วมีมีวุ้นเส้นด้วยนะวุ้นเส้นอะ แล้วก็เจ้าของอะไรอาหารไอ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 ครีมอะ่ะฉันแล้วก็มีแจ็คแฟนฉันมีอาจารย์อุ๋ยชื่อดังแล้วก็มีอีสิบกว่าคนฉันไม่รู้จักอะ่ะแล้วมดนดาว่าเป็นคนนําสวดให้ฉันจุดธูปด้วยแล้วอาจารย์อุ๋ยก็ปากให้ฉันบอกว่าวันนี้เป็นวันเปิดรายการแรกอีพีแรกของคุยแหลกแดกดับอุ้ยแดดดึกแค่นั้นเองแล้วหลังจากนั้นนะคะฉันเข้าไปในห้องนะ่ะที่จะเตรียมถ่ายทำอะ่ะคุณต้นชนลำพีอะ่ะเจ้าของรายการยังมา ยกมือไหว้ฉันมาบอกให้กินน้นแพตานเขาก็มาชวนกินอันน้นแม่อันนี้ก็อร่อยลรไม่มีอะไรเลยค่ะจนกระทั่งจู่ๆมาเข้ารายการนะคะมดดำก็บอกว่าไอ้ทีมงานเขาทำเป็นดูอย่างเงี้ยดูไอโฟนบอกอุ้ยตอนนี้แพรรี่ร้องไห้ใหญ่เลยไรสดอยู like so ่แล้วก็วินาทีละหมื่นเลยฉันก็ตกใจ แล้วมดดําบอกว่าแม่ขอโทษเขาเนี่ยบอกได้ได้ค่ะแล้วแต่ท่านเถียงบอกว่ามันเป็นการแสดงทาไมต้องขอโทษและแยกแฟนฉันกับอาจารย์อุ๋ยเขาเยือนอยู่ฝั่งตรงข้ามที่โต๊ะที่ท่านเห็นนะเขาก็ทำเนี่ยเนี่ยเหมืนอนแบบแม่หยือนอ่ะหยวนก็หยวนอนนะฉันก็แบบโอเคฉันก็ยกมือไหว้ขอโทษเขาพอเสร็จแล้วมดดําบอกว่าเอาพวกเธอถ่ายทาเสร็จแล้วตัดต่อแล้วไปลงในเพจคุยแหลกแดก,แกดึกนะก็แค่นั้นเองแล้วก็เป็นลงตอนเช้าคะ่ะท่านแล้วทําไมคะลงตอนเช้า ทำไมคุณยังไม่หยุดด่าฉันนะคุณโพสต์ด่าฉันมาจนถึง่ายแล้วเสร็จแล้วเมื่อวานเนี่ยหนุ่มกัญชัยไปออกรายการที่เล่าข่าวอะไรเนี่ยใส่ใส่ใครบอกว่าฉันน่ะเป็นแบดพีอาฉันไม่ได้ทําค่ะพีอาตอนนี้พวกเขาทําค่ะแล้วบอกว่าฉันจะต้องเปลี่ยนสันดานถ้าคุณคิดว่าเรื่องคนคุณใหญ่เส้นเลือดจะแตกก็เส้นเลือดจะแตกลองคุณมาอายุหกสิบสี่เหมือนฉันสิว่าเส้นเลือดแตกมันเรื่องใหญ่มากมันคือเป็นอัมพพกษ์อมมาพาตตลอดชีวิตนะคะฉันไม่มีลูกเลี้ยงฉันต้องเลี้ยงตัวเองนะคะท่าน ลูกไม่เลี้ยงฉันกระท่านแล้วเสนับดทําให้ไม่ไปหารู้ค่ะเส้นเลือดแตกต้องไปหาหมออยู่แล้วแต่คนที่คําไม่ฉันเป็นเส้นเลือดแตกใครก็เขาด่าฉันทาไมหนุ่มไม่เข้าไปดูในเพจเขาแล้วว่าโพสด่าฉันมีคนที่เข้าไปด่าฉันเป็นเป็นรวมแล้วหลายหลายคลิปเกือบสิบล้านด่า,าฉันจะเกือบแสนคนนะ่ะแต่ประเด็นที่เขามาว่ามแม่มันเกิดมาจากการที่คุณแม่ไปดึงวิกท่านคะไอ้เรื่องดึงวิกเนะี่ยเคยไปออกรายการแย่งซีนนะคะท่านแย่งซีนนะ่ะ ฉันก็เล่นกับมานมันก็จะร้องก็แบบว่าไม่ได้ดึงจริงเพราะปัดป้องอะไรอ่ะก็แบบเป็นแบบ acting acting เพื่อทําให้รายการดังทุกรายการที่เปิดใหม่ต้องให้แม่ลีนาไปเจอมแต่นี้แม่ลีนาเป็นคนจริงใจคือแบบว่าถ้าขากว่าเชิญฉันไปล่ะแล้วฉันไปทําเป็นดัดจริตเป็นผู้ดีค่ะท่านโมเดามแค่ค่ะใครจะดูค่ะท่านจริงไหมอ่ะฉันไปถึงบะฮาว่าคุสงสารเพราะว่า ep แรกออกอากาศไปนะท่าน สิบห้านาทีมีคนดูแค่ห้าคนเทปพี่หม่ำฉันสงสารฉันแชร์มาเพจฉันได้สี่พันเจ็ดแล้วฉันตอนนั้นจะบอกโอ้ยคราวนี้ไปกูจะเล่นอยากให้แม่งดังข้ามคืนเลยฉันก็ไม่คิดว่ามันจะมาซวยคนด่าฉันทั้งประเทศแบบนี้ไงท่านแล้วก่อนที่แม่จะว่าการที่เราไปดึงวิกเขาเหมือนไปดึงหัวโขนเขาเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไอ้สึกมาแล้วเขาต้องใส่วิกคือนั่นคือลุคหลักเขาใหม่แล้วตรงนี้ท่านคะกระเทยอ่ะก็คือหัวโป เวลามันทะเลาะกันอยู่บนเวทีเนี่ยมันตบกันมันจิกมังกรดมันกระชากหัวเลยค่ะแล้วก่อนที่แม่จะมันไม่มีหรอกค่ะก่อนที่แม่จะทําแม่บอกแตลี่ก่อนไหมท่านค่ะไม่มีสคริปต์ค่ะอ้าวอย่างสมมติเขาด่าฉันจะมีใครไปบอกให้เขาด่าไหมว่าดิฉันเอากระเทยทําผัวฉันยังไม่โกรธเลยมาแช่งฉันว่ามึงไปขายหาสื้อมึงให้ได้ก่อนเถอะยอะเย้ยฉันว่าฉันขายไม่ดีฉันยังไม่โกรธเลยท่านแล้วมาบอกว่ารูปล่างฉันน่ะเห็นแล้วจะแบบอาไม่มีอารมณ์แบบฉันก็ไม่โกรธท่านค่ะแล้วแค่แค่ฉันแบบ เห็นเขาเหมือนกับตุ๊กตาบาร์บี้มันน่ารักฉันไม่มีลูกสาวฉันก็แบบอยากจะแบบเล่นหยอกลูกสาวแรงๆแค่นั้นเองอุ้ยคาเป็นเรื่องใหญ่โตเขาบอกเป็นสิ่งที่มันไม่ควรทำา่เลยนะท่านคะกระเทยทุกคนเขาก็ใส่วิกหมดละค่ะหนูไม่ได้เวลาเวลาเวลาจะเอาเอากับผู้ชายอ่ะมันต้องถอดวิกไม่งั้นมันไม่มันเออ้งแต่กระเทยทุกคน คบอบครัวเขาก็ไม่ชอบให้ดึงวิกหรือเปล่ามันไม่สนไม่มีค่ะเมื่อวานนี้ฉันคุยกับเต๋าทีวีปูนั่นเนี่ยเจ้าแม่อันดับหนึ่งของประเทศนางก็เป็นกระเทยแม่แต่พี่เต๋าไม่ได้ใส่วิกนะคะแม่ไม่เขาก็เขาก็รู้ไงเพราะเขาอยู่ในวงการนี้มา30ปีเต๋าก็าบอกโอ้ยอย่ามาดัดจริตแค่กระเทยหัวเป่าเขาก็ตบกันกระชากผมกันบนเวทีไม่เคยเห็นเลยค่ะแย่งมงกุฎพีดีนางงามก็ไปตบนางงามต่อหน้าเวทีไม่เคยดูกันเลยค่ะคุณแม่มันเหมือนมันุษย์ทเป็นของสูงหัวแบบไม่ควรเล่นออะไรยย่างงเี้ คือหลายๆลคนพอเพราะอะไรถ้าวันนี่มีคนมาเล่นหัวเราเราจะโอเคไหมอ่ะมาเล่นฉันให้มา <c oughs> มา <c oughs> ดึงเพชรอ่ะมาดึงสิเธอท้งจริงล้วมาเดินอ่ะแม่สรุปวันนี้ที่แม่ออกมาพูดเนี่ยแม่รู้สึกเสียใจหรือว่า รู้สึกว่าเราโดนตั้กระทงหรือว่าดำเนินคดีอ๋อดำเนินคดีไปแล้วค่ะท่านเมื่อวานนี้แจ้งความไป3คดีก็คือ P.D.P.A. พระอรุปฉันไปโพสให้คนเข้ามาดาฉัน 2. องู่แข็งให้ตกใจกลัวเพราคุณปล่อยให้เอฟซคุณเนี่ยเข้าไปบอกว่าจะมาตกฉันให้ซิลิโคนทะลุอีกรอบหนึ่งสามมินประมาทในการโฆษณาและวันเมื่อวานไปออกรายการคุยแซบโจไปด่าฉันอีก แต่ฉันไม่ฟ้องรายการเพราะฉันไม่ทะเลาะก,กับสื่อเป็นผู้มีพระคุณปั้นฉันให้เกิดฉันก็ฟ้องแต่เขาเช้า,ชาไปแจ้งความมาแล้วคะ่ะท่านแต่ว่าบันทึกประจําวันของโชว์ไม่ได้เนาะมันมีกฎหมายพีดีพีเอถามนี้แล้วมีโอกาสจะขอแจ้งความแล้วจะคุยกันดีๆไหมครับอา้าวถ้าสมมติเขามาขอโทษฉันคิดว่าต้องมีอยู่แล้วผู้ใหญ่เพราะว่าวันนั้นที่ไปโรงพักอ่ะไอ้นักข่าวอมารินทีวีก็ถามแม่จ่ายเท่าไหร่ถึงยอมความแต่อย่าพูดเรื่องเงินขหาว่าฉันหน้าเงิน เขามาถามแล้วแม่จะไม่ขอโทษเขาหน่อยลูกจ๋าขอโทษไปแล้วตอนที่มดดําไม่ขอโทษและคลิปสื่อออกไปทั้งประเทศลูกไม่ได้ดูไม่ได้ทํากันบ้านเลยค่ะไม่ไม่แกนต่อตัวที่มดดําไม่ขอโทษต่อตัวแม่แม่ขอโทษแบบจริงใจหรือว่าขอโทษเพราะว่าโดนเธอดูสิหน้าฉันเสียน้ําเสียงจริงใจมากดูทีมึงก็รู้แล้วใช่ไหมลูกไม่ได้ตอแหลเลยแล้วแบบแล้วแบบตัวต่อตัวเหรอแม่แม่จะมีโอกาสได้คุยกับเขานคะดิฉัน64 ย้อนให้ฉันตอบก่อนจะมีโอกาสได้ขอโทษเขาตัวต่อัวคือคือฉันหน้า64แล้วนะคะท่านดิฉันถูกกระทําค่ะท่านเขาโพสด่าดิฉันหยาบหยาบคายคายตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงเว่างคนดูก็สิบกว่าล้านขายดีได้ตั้งสองล้านแปดมีเงินไปมั่นผู้ชายละแต่ฉันได้มาหักค่าท่านแต่งหน้าค่ากล้องอ่ะเหลือเจ็ดพันโดนคนด่าทั้งประเทศแล้วจะคนจะมาตบฉันอีกอ่ะ มเมื่อกี้เช้าฉันจะมาเนี่ยฉันไปแจ้งความหน้าโรงพักตำรวจตั้งส่งฉันขึ้นรถนะคะม,มาถึงนี่ฉันต้องก็ไปหลบข้างในมไม่กล้าเดินออกไปข้างนอกตอนนี้เราแหวมันเจ็บจมูกค่ะท่านกลัวเดี๋ยวต้องไปผ่าตัดอีกรอบค่ะท่าน,นเพราะว่า,ม,า,ามันยังไม่เข้าที่เ<น>ดี๋ยวมันเบี้ยวค่ะท่าน,นมันมีเรื่องหนึ่งที่คนสงสัยคือตอนกลางคืนเราขอโทษประจำนะแม่หนอพอตื่นเช้ามาทำไมเ,ไรเราไลน์แล้วเหมือนเราพูดอีกอย่างคือถ้าท่านดูให้จบนะคะมันเป็น f c มัน5,000คนเข้ามาด่าดิฉันถล่มดิฉันแล้วดิฉันก็มาเห็นที่เขาโพสต์ เราก็เลยชี้แจงไงบอกเอา้ามันไม่ใช่นี่มันเป็นการแสดงคุณก็ด่าฉันทําไมคุณจะต้องมามาด่ากันไปด่ากันมาก็จบไม่มีอะไรก็เป็นการแสดงทุกครั้งเวลาไปออกรายการมาน่ะนะเราก็แบบเป็นการแสดงนะั้นลูกก็จบได้ดีนะคะอันนี้ก็การแสดงมันไม่มีอะไรจริงๆกับท่านถ้ามีเขาต้องโวยวายดิฉันตอนนั้นไม่มีเลยค่ะขนาดตอนดีฉันกลับนะ ทีมงานของไอตีทยครัวเขายังมาแบบแม่จ๋าแม่อย่าคิดมากอย่าอย่าอย่านอนให้หลับนั้นนะยังเอาลูกชิ้นให้ดิฉันมากินที่บ้านเลยถ้ามันมีเรื่องจริงมันต้องไม่มีอย่างนี้จริงไหมคะแม่แม่รู้ที่เขาว่าที่เขาอัคิดแม่ขอโทษไปแล้วเขาบอกว่าจะมาลงตอนเช้าอ่ะแล้วเขาไม่ได้มาลงตอนเช้ารู้สกว่าลงลงค่ะแต่ลงช้าหน่อยเพราะว่าตอนที่เขาเข้ามาขออนุญาตแม่แล้วแม่ะนอนตื่นสายเพราะว่า นอนไม่หลับทั้งคืนจนมาสลบตอนหกโมงครึ่งแล้วสิบโมงโทรศัพท์ดังเอาทุกที่สำนักไปโทรมาสัมภาษณ์ฉันนะแล้วก็เสร็จแล้วกว่าจะให้สัมภาษณ์ลายเสร็จลายสดมาดูอา้าวเขาส่งลายมาขออนุญ,ญาตลงเพราะเขากลัวกฎหมาย PDP A บอกแม่ข่ขออนุญ,ญาตเอาคลิปลงได้ไหมคะมบอกได้คะ<ม>่ะความผิดของแม่เองอ่า ม่เรากลัวไหมว่าถ้าเราพูดถึงเขาเยอะเดี๋ยวเขาจะมาฟ้องกลับว่าหมิ่นประมาทเราไม่ได้หมิ่นประมาทเมื่อกี้นี้ที่พูดไปไม่มีข้อความใดหมิ่นประมาทแค่เล่าเหตุการณ์ที่ท่านสื่อมวลชนทุกท่านที่อยากจะทราบเหตุการณ์บอกว่าไม่มีเรื่องทะเลาะก,การเป็นการแสดงกับท่านคนที่ได้ประโยชน์คือเขาอย่างน้อยๆเนี่ยดังไปทั้งประเทศคนเข้าข้างทั้งประเทศเขายของกําไรดีขายได้ทั้งสองล้านกว่าบาท ทางรายการก็ได้ประโยชน์ท่านคนรู้จักรายการภายในข้ามคืนทางมดดำได้ประโยชน์ไปแถลงข่าวหน้าคลินิครับไปสามแสนสื่อตามท่านข่ามดดำไม่มีสื่อตามมากี่ปีแล้วเ<ม>พราะว่าเป็นข่าวนี่สื่อตามเกือบ20ช่อง<ม>ใครได้ประโยชน์แต่คนที่ชั้นซวยที่สุดคือชั้นราะคนจะมาตกชั้นและชั้นโดนด่าทั้งประเทศและเสร็จแล้วมดดำยังไปบอกอีกเมื่อคืนนี้บอกว่านางป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจริงไหมคะฮะจริงไหมคะาซึมเศร้าตอนที่ ที่ฉันเน่ยโดนปิดสถานเนี่ยจริงค่ะท่านฉันเคยคิดจะฆ่าตัวตายเพราะตอนนั้นฉันเจงไปยี่ห้าล้านแล้วฉันไม่มีเงินกินข้าวแต่ตอนนี้ท่านดูว่าที่ฉันซึมเศร้าไหมคะไม่เป็นสติสัมปชัญญะครบมากค่ะท่านอ้าล่ะแล้วที่มุดดำเขาได้มาไก่เกลี่ยกับเราไหมครับเป็นคนกลางเขาโทรมาเพราะว่าเพราะเพราะเขาแถลงข่าวเสร็จเนี่ย ฉันกาลังจะดนับฉันเลยลงมาไล่สดด่ามันเลยด่าคุณด่าีใช่คือไม่ได้ด่าหยาบหยาบแคลร์แค่บอกว่าไอ้ที่มึงไปบอกนะมึงตอแหลกูมันไม่ได้ร้องไห้แล้วมึงบอกควบคุมกูไม่ได้มันไม่จริงอ่ะก็มันไม่มีสคริปมันจะควบคุมไม่ได้ก็ต่างคนก็หัวรอกกันคิกคักมันไม่มีสคริปค่ะมันจะควบคุมไม่ได้ยังไงใช่ไหมคะคุณแม่กลัวตีคนอื่นไปเลยเรามันจะไม่มีทางเนี่ยเรา ท่านขาดิฉันตกงานมาห้าเดือนแล้วค่ะท่านวันที่สิบแปดนี้ดิฉันฟ้องไอ้คนที่ทําดิฉันตกงานห้าสิบล้านกําลังจะยื่นฟ้องศาลแพงเมื่อวานดิฉันก็ฟ้องมันคดีอาญาไปแล้ววันที่สิบเอ็ดมกราฉันก็แจ้งความจากมันแล้วที่กองบัญชาการสอบสวนกลางแล้ววันนี้ท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางจะให้ตํารวจนะคะจะเอาเรื่องนี้มาที่ส่นวพัไทยแล้วก็ออกหมายเรียกหมดเลยแต่ยังไม่บอกว่ามันเป็นใครให้มันเจอกันที่ศาล เชิญเลยค่ะมันไม่มีอะไรที่เราไปทําให้เขาอับอายขายหนะ้ามันเป็นการสแสดงแล้วคนที่ปล่อยคลิปพวกมันปล่อยไม่ใช่ฉันปล่อยเพราะฉันไม่ได้ข่ายคนทําคอนเทนต์ก็มาอันนุ่มกันชัยบอกรู้ไหมว่าที่คุณทำแบบแปดพีเอคุณไปที่ทาค่ะคนที่ทํารายการเขาทำค่ะแม่ไม่ได้ขายอะไรเลยเขาเป็นคนปล่อยคลิปถ้าคุณคิดว่าอันนั้นน่มันทําให้คุณอับอายขายหนะ้าคุณไปปล่อยคลิปทําไมคะค่ะแม่แหละคุณบอกว่าถ้าเป็นการแสดงเนี่ยมันต้องมีสริต์มีต้องมีเตรียมไว้ไม่มีหรอกค่ะท่าน<บ>เพราะว่า สมัยใหม่เนี่ยเขาชอบเรียวค่ะท่านรายการไหนใช้สกิปรายการนั้นจึงไม่มีเบตติ้งมันต้องเรียวอย่างเดียวนะคะทําไมทิกตอกมันเกิดทําไมคนหน้าใหม่ๆมียอดวิวเป็นแบบร้อยล้านวิวแล้วตั้งทั้งที่หน้าตาก็ขี้เละบ้าบ้าบอก็ยังดังเพราะเขาชอบความเรียวเพราะฉะนั้นทุกรายการเดี๋ยวนี้ไม่มีสกิปใช้ความเรียวอย่างเดียวค่ะท่านนัตอนนี้แม่คิดว่าสิ่งที่เราแม่ได้ทำแม่ได้ทำมันมันถูกหรือมันผิด คือคือกาบเรียนนะคะว่าเจตนารมของเราเนี่ยคือทําอย่างไรก็ได้ให้รายการเขาดังภายในข้ามคืนแล้วเราก็ซวยไงยไม่คิดว่าเขาจะเล่นเราแรงระตกเป็นเหยื่อของเขาว่าพวกเขาวางแผนว่าเดี๋ยวมึงออกไปนึ่งไปไล่สดาเลยนะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะให้นี่ทาคลิปขอโทษแล้วไปโพสต์ตอนเช้าแล้วเดี๋ยวในเพจเขาสื่อตามเยอะเขาก็แย่งกันไปลงข่าวทีนี้พรุ่งนี้ตีข่าวเลยโอ้โหดังระเบิดคนที่ได้คือใครรายการได้ ใช่ไหมอ่ะมดดําได้แพรรี่ได้ขายของขายดีคนรู้จักท่านขาขอความเป็นธรรมท่านเข้าไปดูย้อนหลังในเพจนะคะก่อนที่จะด่าดิฉันนะได้แค่6 5หมืคลิปหนึ่งรีวิวก็ไม่มีคนดูแต่ครั้งนี้มาโอ้โหกระแสเปรี้ยงปรั่งขานนพิกได้สองล้านแปดเอาไปมันผู้ชายสองล้านเลยค่ะ คุณแม่คุณมาทิงเขาแล้ว่ือมาก็ลงเองค่ะคุณเุาไปดูในเขตเขาลงเองนะคะฉันไม่ได้ใส่ร้ายค่ะคือคุณไปดูในเขตเขาค่ะแม่กับเกษติเขาเข้ามาตอบว่าคุณแม่น่ยนตอนนี้แม่แม่อยากจะแม่รู้สึกเสียใจไหมหรือว่าแม่อยากจะปรับเปลี่ยนวิธีการทํางานคือคืออย่างนี้นะคะท่านดิฉันร้องไห้ทั้งคืนเลยแล้วดิฉันผ่าตัดจมูกอันน้นมุกหลายอย่างเงี้ยหกชั่วโมงตอนนี้จมูกเน่าแล้วเหม็นมากแล้วก็เจ็บไปหมดเลยอ่ะ มันเครียดนะคะท่านร้องไห้หกชั่วโมงอ่ะมันได้รับบทเรียนจากเรื่องนี้ไหมแม่เราจะเปลี่ยนแปลงวิธีการไม่เปลี่ยนแปลงค่ะท่านเพราะว่าใครที่มันดัดจริตตอแหลบุคลิกคุณเป็นอย่างนี้ลูกคุณเป็นอย่างนี้คุณแสดงเลยเพราะประชาชนเขาต้องการดูความเรียวเขาไม่ได้ต้องการมาทําว่าเว้คุณลีน่จึงต้องดัดจริตตอแหลทําเป็นแบบท่านมาเดมแค่ท่านโดนเดมขานั่นมันความคิดของมึงแต่ถามประชาชนที่ดูว่าเขาอยากดูอะไรถือแม้ว่าจะโดนด่าแล้วก็จะไม่เปลียดใช่ไหมคะแม่ฉันบอกคุณ ที่สื่อมันชนเลยนะคะทัวรนะ่ะทำอะไรที่ฉันไม่ได้คะ่ะ<ม>ฉันเป็นแมวเก้าชีวิตอ,อยู่มา26ปีเน,น,น็ตไอดอลคนไหนมาแล้วบอกว่ากูดังกว่ามึงมึงตายหาไปหมดกูยังอยู่คะ่ะทัวร <ทำ S 1> ์ทำอะไรกูไม่ได้เมื่อวานนั้บอกว่าตังไค์หาไม่มีมดดังดีมากวันนั้นชฉลยพฉันดา่ามันมันโทรมาทันทีเลยนะ ให้อาจารย์อุ๋ยโทรมาแบบแม่หนูกาขอโทษแม่แม่มีพระคุณกับหนูแม่ปั้นหนูมาตั้ง15ปีหนูขอโทษจริงๆเดี๋ยวหนูให้เงินแม่อีกหมื่นหนึ่งก็โอนมาทันทีบอกแม่เดี๋ยวหนูพาแม่ไปหาหมอเพราะว่าหลังฉันก้มไม่ได้ไงมันเส้นเอ็นยึดเขาดีค่ะเขาดีแต่ฉันโมโหไงบอกทำไมมึงไม่เข้าข้างกุมงไปเข้าข้างแฮร์รี่เนี่ยแล้วไปบอกมันร้องไห้มันไม่ได้ร้องไห้นี่แจ๊กอีกคนมึงเมื่อคืนออกออกแฉมึงก็บกร้องไห้อย่ามาตอแหลคุณอยู่นี่อะไรก ว่าอยู่ในนั้นตลอดเวลาเลยจะมาตอแหลเนี่ยลูกน้องฉันจะเป็นพยานได้เรื่องที่เกิดที่เขาบอกมามันไม่มีความจริงเลยหรือไม่ไม่ใช่ค่ะฉันไม่ฉันตกเป็นเขามันคงแปบว่าเขาคงเมบอกว่าเออเดี๋ยวมึงออกไปนี่มึงก็ไปไปไล่ด่ามันเนาะเพราะว่าเขาก็รู้ว่าถ้าพายรี่ทะเลาะกับฉันอ่ะเลตติ้งวันทองพราลายพราข่าวก่อนที่มันด่าฉันหยาบหยาพิการยางอุ้ยคนก็ไปลงทุกช่องเลยนะเลตติ้งสิบละแล้วเอามันไปเป็นพิกรรู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้นะเธอถ้าทําตัวดีนะเป็นคนดีนะ ไม่ได้ดังค่ะตั้งดาลีนะจังให้มันจมดินไปเลยมึงจะได้เป็นวิีกรทุกช่องแล้วทุกคนจะแย่งตัวแล้วมึงก็จะรวยแต่เพราะตอนนี้แม่คิดว่าแม่เป็นเหยื่อของเรื่องนี้อยู่ใช่และฉันเสียใจมากไม่รู้ต้องมีอมรินทีวีมาอยู่ในนี้ต้องกราบขออภัยนะคะเช้านี้ฉันตื่นมาฉันเห็นคลิปในทิกอก็ตว้บอกอุ้ยไปเอาอีปวินอีปวินเป็นพวกลมเจ้าแค่มันเป็นคนที่เฮี้ยที่สนมันเป็นเหยื่อกับเรื่องนี้แบบอีปาวินน่ะมัน มันด่าฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้ไงว่า,าไปกระชากหัวอีพารี่แล้วก็แบบว่าเป็นคนเลวไม่ดีมาเรื่องนี้ก่อนมาเรื่องนี้ก่อนมาเรื่องนี้ก่อนคุณแม่คุณแม่ เราเราจะสามารถร่วมงานกับเขาได้อีกไหมครับผมได้ฉันบอกเขาไม่อยากร่วมกับเราแล้วก็ช่างหัวมันเพราะว่าฉันไปออกสองรายการไม่ใช่มันเชิญบันไอไอคีเอทีรายการสุปตาพาตะลุยเขาเชิญฉันแล้วเขาเคยถ่ายฉันลูกเลตติ้งอันดับหนึ่งคนดู10สิบล้านมาเตอมฉัน10วันฉันก็เกรงใจอมรินมีพระกุณปั้นชันดังฉันก็เลยไปแล้วก็ช่องแดแย่นซีน เฮียฮ้อนะ่ะปีหก6ูนหนึ่งให้เงินฉชนตั้งหลายแสนให้ฉันไปเป็นพิธีกรคู่กับพ,กกพี่ตุย๋ยได้เงินจากเฮียฮ้อหลายแสนแล้วเป็นรายการเฮียฮอไม่ไปก็เนรคุณฉันก็ต้องไปพี่ไม่ได้มันเชิญน,นะคะถ้ามันเชิญให้ล้านหนึ่งก็ไม่เอาค่าแม่บวอกว่าขอภา,าพขอพากคุณแม่เป็นแบบนี้คนจะไม่กล้าจ้างงานช่ไหมชหัวมันเพราะว,าว่าทุกวันนี้ก็ไม่มีงานตกงานมาหาเดือนแะล้ว <c oughs> ไม่แคร์อะไรแล้วหรอไม่แคร์แล้วเดี๋ยวมันจะตายแล้วไง64แล้วไงท่านแม่คิดไหมว่าสิ่งที่เราพูดไปวันนี้บางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าไม่เชื่อในสิ่งที่เราพูดเราอยากอธิบายอะไรทำไมอยากจะบอกไม่เชื่อก็เรื่องของมึงค่ะมึงไม่ได้ให้กูแจกเพราะใครๆก็คิดว่ากูชั่วอยู่แล้วไงกูพูดอะไรมันก็ไม่มีใครเชื่อไอ้นั่นมันพูดอะไรเชื่อมันทั้งประเทศสื่อเขาข้างมันหมดแล้วยิ่งมันอยู่สองช่องใหญ่เป็นผู้ประกาศข่าวอย่างเงี้ยช่องเขาก็ต้องเข้าข้างใช่ไหมลงข่าวพาดหัวก็ว่าฉันนไม่ดี เขาก็นํานเสนอข่าวฉันนะคะท่านไม่ได้ว่าแบนฉันนะคะโบฉันก็ดีใจมากขอบคุณท่านมากเลยที่ท่านไม่ได้แบนดิฉันให้โอกาสดิฉันได้ชี้แจงะค่ะแต่ว่าจริงๆว่าสิ่งที่เราพูดเราสติสัมปชัญญะครบถ้วนที่พวกเราไลถ้วนไ,ไม่บ้าไม่บ้าจริงๆค่ะเอาเอาไปตรวจได้เลยเพราะว่าดิฉันเป็นทนายความค่ะท่านถ้าเป็นบ้าเนี่ยเมื่อวานไปแจ้งความได้เลยท่านไปดูคลิปดิฉันสั่งพนักงานสอบสวนแล้วคุณต้องพิมพ์อย่างนี้อย่างนี้พนักงานอย่างพิมพ์ไม่เป็นขันสอนเขาคะ ฉันสอนตำรวจให้พิมพ์ค่ะนอกจากแพรี่ที่เราจะแจ้งความแล้วแล้วคนเข้ามาคอมเมนต์ด่าเราครับไม่ฟ้องเพราะมันไม่มีเงินไม่ให้ค่าเพราะเกียนคีย์บอร์ดไม่เอาเลยไม่เอามันไม่มีตังจ่ายเราไงเสียเวลาค่ะท่านนี่อยากดังต้องทะเลาะกับคนดังเอาวันนี้ได้พูดทุกอย่าง่าสบายใจไหมครับพวนนี้ดีใจมากเป็นเป็นต้องจําไว้ว่าเป็นประสบการณ์ในชีวิต แล้วก็เป็นเกียรติยศกับช huh. hmm. ีวิตที่พี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านทั้งน้องๆทั้งหลายที่เมตาแม่เนาะอันนี้จะเป็นเกียรติยศของชีวิตแม่นะไม่เคยแถลงข่าวนี้ครั้งแรกในชีวิตนะแล้วพวกท่านมากันเยอะอย่างเงี้ยมันจะเป็นเกียรติยศของชีวิตแม่แม่ตายไปแล้วแม่ก็นอนตาหลับขอกราบขอพระคุณสื่อๆทุกท่านที่ไม่ได้แบนแม่เลยขอบคุณค่ะยังยังมีอะไรคาใจไหมแม่ที่ยังพูดยังยังพูดไม่ได้หรือจะมีอะไรบอกแพรวอตแพรี่ คนเรานะคะคุณเป็นถึงผู้ประกาศข่าวช่องใหญ่แลยอมรินก็อันดับหนึ่งช่อง8ก็อันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นผู้ประกาศข่าวมืออาชีพเขาจะไม่ไปโทษดาา่าใครหยับหย,บยบาบใครๆทั้งวันเพราะว่าเราต้องเป็นบุคคลพิเศษบุคคลหนึ่งมีจรรยาบรณมีวิจารณญาณมีคุณธรรมเพราะสื่อคือกระบอกเสียงของประชาชน แล้วส่วนที่บอกว่าพี่หนุ่มกัญชัยบอกว่าจะแบนแบนไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าสื่อทุกท่านนี่คือผู้มีเกียรติผูมญญ้มีจริยธรรมมีวิจารณญาณไม่มีใครที่คุณมาสั่งให้เขาแบนได้เขาจะทําข่าวก็คือหมายความว่าต้องเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนแล้วข่าวนั้นประชาชนสนใจแล้วทาไปแล้วเนี่ยมีเรตติ้ง ไปสั่งเข้าแบนไม่มีใครเขาฟังคุณหรอกคะ่ะเพราะพวกนี้สื่อท่านท่าน,ท,านทุกนี้มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีทุกคนเพราะว่าฉันอยู่ร่วมกับน้องๆเหล่านี้มาเนี่ยในวงการไ้ยี่สิบปีฉันรู้ว่าน้องๆทุกคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีใครก็สั่งไม่ได้คะ่คนะ